มองข้ามจุดบกพร่องเพื่อที่จะจับมือไปด้วยกันหากแต่ละคนจ้องแต่จะจับผิดกันในขณะนี้เองเนี่ยความเปราะบางของจิตใจความเปราะบางของสถานการณ์มันมากพอแล้วนะฮะอยากจะให้เดินหน้าไปด้วยกันเอาละครับ กองทัพภาคที่ 3นำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องนะฮะผมพาดูหลายครั้งแล้วว่ากับการร้องขอกลับภูมิลำเนาพื้นที่กองทัพภาคที่ 3ดูแล 17-18 จังหวัดนะครับของภาคเหนือเองเนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับกองทัพภาคที่
ค่ะ
3 ก็ยังคงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะฮะโควิด -19 ในกลุ่มสีเขียวนะครับกลับภูมิลำเนาตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันครับ แต่คราวนี้เครื่องบินปีกหมุนนะฮะกองทัพภาคที่ 3มณฑลทหารบกที่ 39 ร่วมกับจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานสาธารณสุขกรมน.จังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมสังเกตการณ์การนำพี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เส้นทางเดียวกันละครับด้วยอากาศยาน MI-17 ตามโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันจากกรุงเทพนะครับบินยาวไปยังท่าอากาศยานกองบิน 46 ที่พิษณุโลกซึ่งการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อทางอากาศครั้งนี้เนี่ยจะเน้นการใช้ส่งผู้ป่วยเนี่ยไปยังจังหวัดที่พื้นที่ห่างไกลผมวงเล็บอย่าเพิ่งตามจับผิดนะฮะหลายคนบอกว่าจะเอาเฮลิคอปเตอร์ไปขนทำไมมันจุไม่เยอะมันได้ไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
วงเล็บนะฮะพื้นที่ห่างไกลจากกรุงเทพและต้องใช้เวลานานเกินไปหากเดินทางด้วยรถยนต์ผมอธิบายชัดแล้วนะครับ
นี่เป็นเงื่อนไขเลยทีเดียวนะคะและครั้งนี้ค่ะอากาศยานแวะส่งผู้ป่วยที่สนามบินฮอชั่วคราววิทยาลัยเทคนิคจังหวัดพิจิตรค่ะแล้วก็มีรถจากมูลนิธิมารับผู้ป่วย9รายด้วยกันนะคะเพื่อไปส่งโรงพยาบาลสนามต่อไปหลังจากนั้นค่ะอากาศยานเดินทางมาส่งผู้ป่วยยังจังหวัดพิษณุโลกโดยมณฑลทหารบกที่39จัดรถเพื่อรับผู้ป่วยจำนวน4รายไปส่งที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดพิษณุโลกส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะจัดรถมารับผู้ป่วย1รายไปส่งยังโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดการแพร่เชื้อระหว่างการเดินทางนะคะรวมถึงลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนทั้งในระหว่างที่ไม่มีรายได้แบบนี้แล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นนโยบายของกองทัพบกนะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อแบ่งเบาภาระในระบบสาธารณสุขและบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลผู้ป่วยมีความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือในการเดินทางกลับภูมิลำเนาสามารถที่จะติดต่อที่ศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิด
ครับ ครับ ครับ
-19 กองทัพบกหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 020927766 020927766 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ให้ท่านผู้ชมดูภาพก่อนนะฮะส่งถึงกับมาตุภูมิอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งแต่เดิม
ค่ะ
MI-17 เนี่ยเขาจะใช้สำหรับการขนส่ง กำลังพลไปแนวหน้านะฮะเนื่องจากว่าเคลื่อนตัวได้เร็วเครื่องบินปีกหมุนหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำงานได้คล่องตัวอีกนิดเดียวนะฮะที่ผมจะฝากไว้หลายครั้งผมเห็นในโซเชียลมีเดียนะครับ กล่าวถึงการใช้ยุทโธปกรณ์เหล่านี้ในการขนพี่น้องประชาชนกลับภูมิลำเนาแล้วใช้คำว่ามันไม่คุ้ม
อืม
อันนี้ผมขอนิดนึงนะฮะว่าจริงๆเนี่ยคำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยใช้กับอะไรไม่ได้ครับในสถานการณ์อย่างนี้เพียงแต่ว่าเหมาะสมกับยุทโธปกรณ์และสิ่งที่มีหรือไม่อย่าใช้คำว่าคุ้มกับชีวิตคนนะฮะมันไม่เหมาะสมนะครับ
อืม ค่ะ